สวัสดีครับ วันนี้พิเศษมากๆครับ ลูกค้านัดเคลือบเซรามิกกับศูนย์คลีนลี่คาร์ของเรานะครับ เป็น Fortuner Legender ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แต่พิเศษไปกว่านั้นคือคุณพี่เขาเป็นคนดังใน โซเชียลมีเดียครับหรือเป็นยูทูบเบอร์ก็ว่าได้นะครับผม คนติดตามค่อนข้างจะเยอะมากครับ ที่โซนภาคใต้เกาะสมุยนะครับ ซึ่งแฟนคุณพี่เขาเป็นชาวฝรั่งนะครับ อเมริกานะครับแต่ทีนี้
สวัสดีครับ
นี่ครับคุณพี่วัดนะครับผม
สวัสดีครับ เอาของไม้หน่อยไหมนะเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวพี่ก็ไม่ได้ยิน
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับ วันนี้พอดีโอกาสดีออกรถใหม่ เพิ่งออกมาเลยครับ แล้วก็พาเข้ามาที่คลีนลี่คาร์เลย ครับผม พอดีก็ รู้จักมีคนแนะนำมาทางช่อง YouTube ของคลีนลี่คาร์เนี่ยครับ เข้าไปดูแล้วก็
ผมพอดี
ที่ร้านนี้เขาได้แชมป์4 ปีซ้อนเกี่ยวกับเคลือบเซรามิกเคลือบแก้ว แล้ววันนี้โอกาสดีได้มาใช้บริการ อันนี้นะครับพอดี ก็ฝากไว้ด้วยนะครับพอดีเป็นช่อง YouTube ของแฟน Lillys Life แล้วก็วันนี้เดี๋ยวรอติดตามผลงานของเขา อันนี้มาใส่ก่อน เดี๋ยวรอดูผลงาน ว่าจะเป็นยังไง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวค่อย
ก็เรารอดูตอนจบอีกที่หนึ่งนะครับ กับงานผลงานของการเคลือบแก้วเซรามิกกับทางศูนย์คลีนลี่คาร์ของเรานะครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่เขานะครับ คุณพี่เขาก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ผม วันนี้จะมาส่งรถก็มืดๆค่ำๆวันนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแล้วก็จัดการให้กับคุณพี่เขานะครับ หลังตอนเย็นๆนะครับลูกพี่เขา คุณพี่เขามาจากเกาะสมุยนะครับ ผม เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับเลยครับ รับรถคันนี้ขึ้นเรือไปเลยนะครับ แต่ตอนจบเนี่ยต้องดูผลงานความเงางามนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้นะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่รถเคลือบแก้วเซรามิกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางคุณพี่วัดก็มารับรถแล้วนะครับ ผม ตอนนี้ก็ให้คุณพี่ วัดว่าดูผลงานว่าเป็นอย่างไรนะครับผม
ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็มาดูผลงานนะครับของคลีนลี่คาร์ บอกว่าถูกใจมากครับ เห็นแล้วถูกใจมาก <laughs> อยากจะบอกเลยครับ สนใจใครมีรถใหม่นี่ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับคลีนลี่คาร์น้องเขา ทำได้สวยมากครับ แล้วอีกอย่าง พี่กบเจ้าของที่นี่ ดูแลพูดจาอะไรดีมากครับ อันนี้ยอมรับเลยว่าเป็นจุดขายเลย และถ้าว่าดูช่องคลีนลี่คาร์ อันนี้ใน YouTube นะ จะมีพี่กบบอกมีส่วนลดพิเศษด้วย <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ถูกใจมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ก็ขอบคุณทั้งคุณพี่วัดนะครับผมที่มาใช้บริการที่ศูนย์คลีนลี่คาร์ของเรานะครับผมโอเคนะครับสำหรับท่านที่อยากดูแลรถรักรถนะครับ อยากเคลือบเงาเงาฉ่ำแบบนี้ก็มาได้ครับกับศูนย์คลีนลี่คาร์ของเรานะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมไปก่อนแล้วนะครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ โอเคนะนี่